สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชมเจ้ดำพารวยเนาะค่ะมื้อนี้เจ้ดำได้มาติดตามปู่วัดสายป่าเนาะค่ะ วัดสายป่างวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะมื้อเช้านี้เจ้ดำก็ได้โทรสอบถามปู่แต่ปู่ว่าบ่หลุดเนาะค่ะเพราะว่าปู่โทรติดตามเจ้ดำบ่ได้เนาะค่ะบ่ได้ให้เบอร์โทรกันไว้ค่ะมีแต่ปู่เพิ่นให้เบอร์โทรเจ้ดำมาเนาะค่ะเสียดายคัก ปู่เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เนาะค่ะเมื่อก่อน เลขออกมือหนึ่งเนาะค่ะก่อนเลขออกมือหนึ่งกะปู่ว่าเขาอยู่เด้เขาสามตัวตรงๆเลยเนาะค่ะงวดนี้กะสิบ่พลาดเนาะค่ะจังได้กะสิย้ำโค้งสุดท้ายปู่ให้อีกรอบเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่ เจ้ดำบ่ได้ ติดตามโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะเพราะปู่เพิ่นให้สิให้รอบเดียวเนาะค่ะค่ะงวดนี้ล่ะเจ้ดำสิตาม ปู่วัดสายป่าโค้งสุดท้ายให้แน่นอนเนาะค่ะที่มาเข้ามาแล้วสิบสองงวดเนาะค่ะงวดที่สิบสองเขาเป็นตัวโตนั่นงวดนี้ของปู่ก็หลุดไปเนาะค่ะถ้าสิเว้าเขาก็สิว่าเขาหลังไมค์เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะมื้อนี้เจ้ดำก็ได้ไปติดตามปู่ได้โทรสอบถามปู่ปู่เพิ่นให้มาตัวใดเน้นตัวใดเนาะค่ะ ล่างนี้ ให้แค่สองหางเนาะค่ะ เลขล่างให้แค่สองหางเลขบนวงกลมสามตัวเนาะค่ะเป็นสามตัวตรง ค่ะมีแค่สองหางเท่านั้นเนาะค่ะค่ะก็หลังจากที่โทรสอบถามปู่แล้วเจ้ดำก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ค่ะงวดวังวันที่หนึ่งเมษา คนไปล่อปู่แน่นวัดเนาะค่ะเพื่อจะล่อ เบิ่งตัวเลขของปู่ค่ะเฮกันเบิดวัดโค้งสุดท้ายของปู่เฮกันเบิดวัดเนาะค่ะถูกเบิดแถบหันงวดนี้จนเจ้ามือบอกว่าห้ามบอกอีก ค่ะห้ามบอกอีก ปู่เพิ่นกะบ่บอกได้แต่โทรสอบถามเอาเนาะค่ะว่าได้มาตัวใดเนาะค่ะ ตอนนี้ปู่เพิ่นกะบอกสามตัวก็อยู่วัดบ่ได้ ถือกหลายหลายกะจนอยู่วัดบ่ได้เนาะค่ะเจ้ามือก็ได้ไปบอกว่าบ่ให้ปู่ปล่อยเลขอีกอ่ะเสียดายคักเนาะค่ะเจ้ดำก็บ่ได้ไปติดตามโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวงวดนี้ล่ะเจ้ดำสิไปติดตามโค้งสุดท้ายของปู่วัดสายป่าให้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเจ้ดำนำแน่ ค่ะสำหรับวัดปู่สายป่านี่ก็เพิ่นก็ให้มาแต่สามตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งเมษาหลุดเนาะค่ะ กะกะบ่เป็นหยังตัวเลขกะมีเขามีออกเจ้ดำก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะค่ะค่ะงวดนี้เจ้ดำกะสิไปติดตามปู่โค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะบ่ได้ไปหาปู่มันไกล แต่จะโทรสอบถามปู่ว่าได้ตัวใดมาเนาะค่ะของปู่สิเป็นสูตรคำนวณเด้อ เป็นสูตรคำนวณค่ะสายวิ่ง สายวิ่ง เลขสามตัว งวดที่แล้วหลุดไปงวดนี้เจ๊ดำก็มาติดตามให้พ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ทางบ้านใหม่เนาะค่ะก็อย่าว่ากันเด้อตัวเลขมีเข้ามีออกเนาะค่ะหลังจากที่โทรสอบถามปู่ พอออกไม่ออกไปรอแน่นวัดค่ะเพื่อจะรอฟังเลขปู่ต่องวดเนาะค่ะ เสียดายเจ๊ดำบ่ได้ไปตามโค้งสุดท้ายให้ค่ะ งวดนี้ล่ะเจ๊ดำสิบ่พลาดเนาะค่ะเนาะค่ะ จังไดพ่อแม่พี่น้องกะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่เพิ่นหลุดไป ค่ะงวดนี้บ่หลุดแน่นอนปู่ว่าบ่หลุดแน่นอนเนาะค่ะเลขวิ่งวิ่งศูนย์เนาะค่ะวิ่งศูนย์บน ค่ะ ศูนย์นี่สิเป็นหลักร้อยค่ะ ศูนย์อาจจะมาหลักร้อยเนาะค่ะปู่เน้นให้วิ่งศูนย์บนมาล้านเปอร์เซ็นต์ปู่ว่า สำหรับเลข สูตรคำนวณของปู่เนาะค่ะ ค่ะ ข้างล่างนี่สิเป็น สองหาง ปู่เพิ่นให้มาแค่สองหางเนาะค่ะงวดนี้ปู่เพิ่นให้เลขบ่หลายตัว เดี๋ยวรอพี่บ่าวเพิ่นเอ่อเขียนเพิ่นคุยกันกับปู่ให้เนาะค่ะ ว่าสิเป็นตัวใด ค่ะเพราะว่าพี่บ่าวกำลังคุยกันกับปู่อยู่พอโทรสอบถามค่ะเดี๋ยวรอตัวเลขแป๊บนึงแต่เจ๊ดำไปซองไปซองกระดานพี่บ่าวเขียนให้ปู่ให้วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์บนอย่างเดียว มาอาจจะมาหลักร้อยเนาะค่ะผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวเด่นก็เอามาจับใส่ของปู่ก็ได้ค่ะอาจจะเป็นไล่ เป็นไล่ว่านเป็นกับเขาเพื่อนบ้านก็ได้เนาะค่ะ อ่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะว่าเจ๊ดำกะ เป็นวิทยาทานเนาะค่ะเนาะอ่า ก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาค่ะ ค่ะก็เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะ ค่ะเดี๋ยวรอพี่บ่าวคุยกันกับปู่เพื่อว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะ ล่างสองหาง มีแค่สองหาง บนนี่สามตัว ปู่เพิ่นวงให้อยู่เดี๋ยวรอพี่บ่าวก่อนเจ๊ดำกระทาคือกันเจ๊ดำกระทาว่าพี่บ่าวคือกันรอตัวเลขเนาะค่ะเนาะค่ะก็ฟังเจ๊ดำไปก่อนผู้ใดรำคาญก็อดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะเพื่อจะได้ ตัวเลขดีๆเนาะว่าสิบ่พลาดอีกเนาะค่ะ พี่บ่าวเพิ่นกำลังสอบถามกำลังเรียกเรียบเรียงเลขสูตรไอ้ เลขสูตรของปู่อยู่สูตรคำนวณของค่ะสำหรับปู่วัดสายป่านะคะ ว่าปู่สิเน้นให้ตัวใดแท้ แต่เลขล่างนี่ได้มาแล้วสองหางนะคะแต่ปู่บ่ทันได้เน้นให้เพิ่นกำลังคิดคำนวณให้ ค่ะ งวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน สำหรับตัวเลขปู่งวดที่แล้วหลุดไป แต่ปู่เพิ่นเฮ็ดสูตรขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเจ๊ดำก็บ่ได้โทรถามปู่อีหลีนั่นล่ะแต่ปู่นะ แต่ปู่บอกว่าบ่หลุดเนาะค่ะเลขสามตัวออกตรงๆค่ะเฮกันเบิดวัด ได้ปู่ละสองแสนสามแสนว่าสั่นปู่ว่าค่ะแต่ก็เสียดายเนาะค่ะบ่ได้ติดตามให้งวดนี้ล่ะเจ๊ดำก็สิไปติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง โค้งสุดท้ายอีกจนได้ละค่ะก็ได้บอกกับปู่ให้พี่บ่าวบอกปู่อยู่ว่าสิขอติดตามโค้งสุดท้ายปู่ปู่เพิ่นสิบ่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะบ่ให้สัมภาษณ์บ่ให้ออกสื่อเนาะค่ะ ค่ะมีแต่เพิ่นเขียนตัวเลขให้แล้วก็บอกตัวเลขมาให้เจ้ดำลากเอาให้เจ้ดำเว้าเอาเนาะค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็รอจะข้าวหนึ่งก็อดเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามพี่บ่าวว่าคุยกันกับปู่เสร็จไป ค่ะพี่บ่าวก็คุยกับปู่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขของปู่เนาะค่ะว่าเพิ่นสิเน้นให้เป็นตัวใดเนาะค่ะค่ะ นี่เป็นเลขของปู่ปู่วัดสายป่านะคะเข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดงวดที่สิบสองเป็นตัวโตดเนาะค่ะเข้าโตดงวดที่สิบสามหลุดไปเนาะค่ะเสียดายเจ้ดำไม่ได้ไปย้ำโค้งสุดท้ายปู่ให้ค่ะ รอบนี้มีย้ำโค้งสุดท้ายนะคะบอกติดตามไว้เลยค่ะเพราะว่าของปู่ยังบ่หลุดเนาะค่ะงวดที่แล้วเสียดายบ่ได้ไปย้ำโค้งสุดท้ายปู่ค่ะ เลขวิ่งปู่วิ่งศูนย์บน ศูนย์เก้าสามศูนย์หกเก้าส่วนล่าง หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดค่ะปูเน้นให้สิบเจ็ดเนาะค่ะส่วนเลขบนปู่เพิ่นเน้นให้ศูนย์หกเก้าค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะผู้ใดมากตัวใดศูนย์อาจจะมาหลักร้อย ก็ได้เนาะค่ะผู้ใดมากกะ ตามบ่มากกะผ่านเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะเพื่อกัดลืมกันพลาดก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะงวดนี้ล่ะเจ้ดำที่ไปติดตามโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะของวัดปู่สายป่าเนาะค่ะ ค่ะขอย้ำว่ามีโค้งสุดท้ายเด้อค่ะรอบนี้ปู่เพิ่นบอกให้โทรมาโค้งสุดท้ายนำแน่เพื่อปู่เพิ่นมีเลขตัวใหม่มาให้ก็เสียดายงวดที่แล้วปู่เพิ่นมีเลขตัวใหม่ให้เนาะค่ะเข้าสามตัวตรงๆแต่เจ้ดำเสียดายบ่ได้ติดตามปู่ให้เนาะค่ะบ่ได้ย้ำโค้งสุดท้ายปู่ให้ค่ะ งวดนี้เจ้ดำสิย้ำจังได้ก็ได้ย้ำแน่นอนค่ะโค้งสุดท้ายของปู่ค่ะ ค่ะวิ่งศูนย์บนค่ะ วิ่งศูนย์บนเด้อค่ะหนึ่งสี่ล่างสิบเจ็ดล่างค่ะเพิ่นวงให้เน้นสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะผู้ใดมากก็กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ เจ้ดำก็จบคลิปไว้นำส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวติดตามปู่โค้งสุดท้ายให้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ